สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งนะครับครูสลาครับถึงกับเอ่ยปากชมแอ้มชลธิชาแชมป์ดวลเพลงชิงทุน 21 สมัยว่าคืออังคนางค์ คุณไชย 2ครับมารู้จักกับนักร้องลูกทุ่งดาวดวงใหม่กับแอ้มชลธิชาสาวน้อยเสียงดีจากจังหวัดอำนาจเจริญเจ้าของแชมป์ 21 สมัยจากรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับที่คว้าหัวใจพ่อยกแม่ยกเอาไว้ได้ด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะหวานแบบสไตล์แบบลูกทุ่งอีสานที่หาได้ยากและน้อยคนที่จะมีพรสวรรค์ในการร้องแบบนี้ครับและน้องยังดังมาจากคลิปการร้องเพลงอวยพรวันเกิดยายผ่านแอปพลิเคชัน TikTok จากเสียงที่ไพเราะทำให้มียอดวิวถึง 3 ล้านกว่าวิวและมีผู้ติดตามถึง 400,000 กว่าคนครับโดยจุดเริ่มต้นของการเดินทางมาประกวดรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับมาจากการที่แอ้มชลธิชาเนี่ยต้องการหาเงินไปสร้างบ้านชั้นเดียวให้กับคุณยายเพราะยายเนี่ยอายุมากแล้วไม่อยากเดินขึ้นเดินลงบันไดบ่อยๆและสาวน้อยเสียงดีคนนี้นะครับยังบอกอีกว่าเธอเป็นคนกินเก่งมากๆนะครับทำให้เธอต้องออกมาหาเงินเองอีกด้วยทำให้บรรยากาศในรายการดูสดชื่นและขำกลิ้งไปกับความน่ารักตลกที่เล่นยิ้มเก่งของน้องกันเป็นแถวเลยครับและการเปิดตัวครั้งแรกในรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับของน้องแอ้มชลธิชาก็ได้โชว์ความสามารถด้านการร้องเพลงและความน่ารักสดใสของสาวน้อยวัย 17 ปีจนทำให้เหล่ากรรมการและก็ผู้ชมในรายการเนี่ยถึงกับอึ้งในเสียงร้องที่ไพเราะหวานใสจนสามารถโค่นแชมป์ 45 สมัยอย่างนนท์ชานนท์ไปได้โดยสำเร็จนะครับจนครูสลาคุณวุฒิเนี่ยถึงกับเอ่ยปากว่าแก้วเสียงของแอ้มชลธิชาเนี่ยคืออังคนางค์ คุณไชย 2เลยนะครับพรสวรรค์ที่ใช่ว่าใครจะมีกันได้ง่ายๆแบบน้องแอ้มชลธิชาแก้วเสียงน้องที่ชวนให้เพลงลูกทุ่งอีสานกลับมาทรงพลังอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะกี่เพลงกี่เพลงนะครับที่น้องหยิบมาร้องในรายการบอกเลยว่าปังทุกเพลงด้วยสไตล์การร้องแบบลูกทุ่งอีสานทำให้เพลงแต่ละเพลงมีเสน่ห์มากขึ้นครับลูกเอื้อนลูกหยอดสายตาอารมณ์เพลงเรียกได้ว่าแอ้มชลธิชาเก็บทุกเม็ดจริงๆชอบทั้งพรสวรรค์และพรแสวงของน้องเหลือล้นมากๆเลยนะครับเสียงแหบมหาเสน่ห์จริงๆทั้งขยันแถมยังร้องเพลงได้ไพเราะคือปังสุดๆไปเลยครับแม้ว่าในปัจจุบันจะอำลาเวทีในรายการไปแล้วแต่แอ้มชลธิชาเนี่ยก็ยังได้รับโอกาสเดินทางเส้นใหม่ในการเป็นนักร้องเต็มตัวในการทำเพลงใหม่กับค่ายซองเดอร์ครับที่ได้ให้โอกาสน้องได้โชว์ความสามารถในการปล่อยซิงเกิลใหม่อย่างเพลงคำสัญญาที่ชานุมานแค่เพียงปล่อย teaser ออกมาก็ทำให้วิดีโอนี้นะครับขึ้นมาเป็นอันดับที่ 4 ในวิดีโอที่มาแรงในไทยของ YouTube แค่ระยะเวลา 2 วันเท่านั้นเองครับและนั่นเองนะครับก็คือสัญญาณที่ดีที่ทำให้เพลงคำสัญญาที่ชานุมานเนี่ยที่ปล่อยลง YouTube ในวันแรกก็ทะยานสู่อันดับที่ 1 ในวิดีโอมาแรงในไทยเพียงชั่วข้ามคืนครับและยังมียอดวิวสูงถึง 1 ล้านวิวภายใน 1 วันอีกด้วยครับเก่งมากๆเลยครับทั้งน้องและเหล่าโปรดิวเซอร์ที่ช่วยกันสร้างบทเพลงที่ไพเราะให้กับคนที่รักเพลงลูกทุ่งอีสานได้ฟังกัน แนวเพลงนะครับจะเป็นแนวเพลงช้าๆลูกทุ่งอีสานเกี่ยวกับความรักของสาวคนหนึ่งที่รอคนรักกลับมาครับเฝ้าคิดถึงและก็ยังคงคอยให้กลับมาที่บ้านคันสูงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญแล้วก็ใกล้เข้ามาแล้วนะในงานแห่ยักษ์คุในต้นเดือนเมษายนถ้ากลัวไม่อยากให้ยักษ์คุหักคอให้รีบกลับมาอะไรประมาณนี้นะครับยักษ์คุก็คืออีกหนึ่งในตำนานของอำเภอชานุมานที่โด่งดังมากครับเป็นการทำให้เพลงนี้ดูมีมนต์ขลังมีเสน่ห์ในเนื้อหาของเพลงชอบมากๆเลยครับเป็นการเอาตำนานของอำเภอชานุมานมาใส่ในเพลงรักที่ฟังแล้วลื่นหูมากๆครับโดยเนื้อหาของเพลงนี้นะครับจะบ่งบอกถึงความเป็นนักร้องของแอ้มชลธิชาได้เป็นอย่างดีเพราะว่าได้นักแต่งเพลงมือทองอย่างครูสลาคุณวุฒิที่ต้องการสื่อในเนื้อเพลงนี้นะครับว่าแอ้มชลธิชาเนี่ยมาจากไหนและแต่งเติมสีสันต่างๆเข้ามาในเนื้อเพลงให้มันดูมีสตอรี่ขึ้นมาครับบวกกับน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ใสกริ้งของน้องแอ้มชลธิชาเพลงนี้เลยน่าฟังไปอีกหลายเท่าตัวเลยครับลูกเอื้อนลูกคอคือใส่เต็มในเพลงนี้สุดๆฟังแล้วอินไปตามๆกันเลยครับส่วนตัวนะครับคิดว่าน้องแอ้มชลธิชาสาวน้อยเสียงดีคนนี้คือดาวดวงใหม่อีกคนของวงการลูกทุ่งที่น่าจับตามองอีกคนเลยก็ว่าได้ครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ